สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุดมพันธ์นะคะ วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด ค่ะคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนของสสวทนะคะ แปะไว้ในสไลด์การสอนนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าไปดูนะคะ ถ้าสนใจสามารถกดเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเอกสารหรือหนังสือประกอบการเรียนในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสีม่วงนะคะ ค่ะสไลด์แรกที่เราจะได้เจอนะคะ คือในรูปสไลด์ของเรานะคะ คุณครูก็จะมี รูปตาชั่งนะคะที่มี สัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูกุ้งและปลาหมึกนะคะจากเข็มถ้าเราดูรูปแรกนะคะ เราสังเกตเข็มชี้น้ำหนักนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่า ปกตินะคะที่เราเรียนมาเข็มชี้น้ำหนักมันจะอยู่ตรงกับตัวเลขที่แสดงน้ำหนักใช่ไหมคะแต่ว่าในรูปนี้นะคะเข็มชี้น้ำหนักไม่ได้ชี้ไปที่ตัวเลข แต่ชี้ไปขีดที่อยู่ระหว่างตัวเลขแทนนะคะ ทีนี้นะคะเวลาการนับนะคะเราจะนับเป็นขีดนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่ขีดนะคะ เห็นไหมคะจาก0มา1มีทั้งหมด10ขีดนะคะแล้วก็จาก1ไปหา2ก็มีทั้งหมด10ขีดนะคะ ก็แสดงว่าจาก0มา1เรามีแล้ว10ขีดแล้วเราก็นับต่อจนถึงขีดที่เข็มชี้ใช่ไหมคะก็จะเป็น10แล้ว11 12 13 14 15แสดงว่าปูนะคะ2ตัวนี้ที่อยู่บนเครื่องชั่งนะคะ มีน้ำหนัก15ขีดนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกุ้งนะคะจากสังเกตนะคะจาก0มา1ยังไม่ถึง1แสดงว่ายังไม่ครบ1กิโลกรัมใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มานับขีดนะคะว่า กุ้งของเราเนี่ยหนักทั้งหมดกี่ขีดนะคะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6และ7ขีดนะคะแสดงว่ากุ้งของเรานะคะทั้งหมด5ตัวเนี่ย มีน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่7ขีด และสุดท้ายนะคะเครื่องชั่งสุดท้ายคือหมึกใช่ไหมคะ ยังไม่ถึง1ก็แสดงว่ายังไม่ครบ1กิโลกรัมนะคะ อยู่ก่อน1ก็นับได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะลูก ทั้งหมด9ขีดนะคะ ดังนั้นในกรอบนี้เราสามารถสรุปได้ว่า ปูหนักกว่าหมึกอยู่เท่าไหร่คะเราก็เอาน้ำหนักปูนะคะซึ่งมีทั้งหมด15ขีดลบด้วย9ขีดก็จะมีค่าเท่ากับ6ขีดดังนั้นปูหนักกว่าหมึกอยู่6ขีด ต่อไปค่ะหมึกเบากว่าปูอยู่เท่าไหร่คะ เราก็เอาน้ำหนักของปูที่เยอะที่สุดใช่ไหมคะ ตั้งแล้วก็ลบด้วยน้ำหนักของหมึกก็จะเหลือเท่ากับ 6 ขีด แสดงว่าหมึกนะคะ เบากว่าปูอยู่ 6 ขีดนะคะอ่ะเรามาดูกุ้งค่ะลูก <coughs> กุ้งเบากว่าปู กุ้งเบากว่าปู ปูกับกุ้งอะไรหนักกว่ากันนะคะ15และ7 15หนักกว่าก็แสดงว่าเราเอา15ตั้งก็จะเป็น15ลบ7เท่ากับ8ดังนั้นปูจึงเบากว่าขออภัยค่ะ กุ้งจึงเบากว่าปูอยู่8ขีดนั่นเอง ต่อมานะคะ ปูหนักกว่ากุ้งเท่าไหร่นะคะ เราก็เอาน้ำหนักของปูเนี่ยลบด้วยน้ำหนักของกุ้ง ก็จะมีค่าเท่ากับ8ขีด ดังนั้นปูหนักกว่ากุ้งอยู่8ขีด สุดท้ายนะคะ กุ้งเบากว่าหมึกอยู่เท่าไหร่คะ เท่ากับเอาน้ำหนักของหมึกตั้งใช่ไหมคะ ลบด้วย น้ำหนักของกุ้งก็จะเป็น9ลบ7เท่ากับ2ดังนั้นไก่เบากว่าหมึกอยู่2ขีดนะคะ และสุดท้ายหมึกหนักกว่ากุ้งอยู่เท่าไหร่คะ9ลบ2ก็แสดงว่าหมึกหนักกว่ากุ้งอยู่2ขีดเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาอ่านน้ำหนักของสิ่งของและเติมคำตอบลงไปนะคะ จากรูปภาพคุณครูมีผลไม้ทั้งหมด3ชนิดใช่ไหมคะ มีมะม่วง ทับทิม แล้วก็ชมพู่ ทีนี้เรามาอ่านค่านะคะ น้ำหนักนะคะ จากการดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ว่าเข็มชี้ไปตรงไหนนะคะ รูปแรกนะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วงนะคะ เข็มชี้อยู่ระหว่าง0ถึง1นะคะ โดยยังไม่ถึงเลข1ก็แสดงว่าน้ำหนักยังไม่ถึง1กิโล ทีนี้วิธีการนับเราจะมานับจำนวนขีดว่าได้จำนวนเท่าไหร่นะคะเริ่มนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้มาที่ขีดที่7ก็แสดงว่าน้ำหนักหนักที่7ขีดนะคะมาดูผลไม้ชนิดต่อไปนะคะ คือทับทิมนะคะ ทับทิม3ลูก 3ลูกนี้หนักเท่าไหร่นะเราจะเห็นได้ว่าเข็มชี้น้ำหนักเลยเลข1มาแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่ามีแล้วทั้งหมดกี่ขีดคะลูก มีแล้วทั้งหมด10ขีด เราก็นับต่อหลังจาก1เลย 1 2 3 4 10บวก4ได้14แสดงว่าทับทิมหนักทั้งหมด14ขีดนะคะ และสุดท้ายชมพู่ ชมพู่อยู่ระหว่าง0และ1ใช่ไหมคะนับ1 2 3 4และ5ชมพู่หนักทั้งหมด5ขีดค่ะ ทีนี้เรามา เติมข้อความนะคะเติมเครื่องหมายหน้าข้อความนะคะ เติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและ เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะ นักเรียนสามารถเติมตามคุณครูได้เลยนะคะ มะม่วงเบากว่าทับทิม 7 ขีดถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง มะม่วงหนักกว่าชมพู่ผิดค่ะ ชมพู่เบากว่าทับทิม 9 ขีดถูกต้องค่ะ ทับทิมหนักกว่ามะม่วง 7 ขีดถูกต้อง มะม่วงเบากว่าชมพู่ 2 ขีดผิดค่ะ และชมพู่หนักกว่าทับทิม 9 ขีดผิดค่ะ เห็นไหมคะ จากรูปภาพนี้เราสามารถมาสรุปคำตอบได้หลากหลายคำตอบเลยนะคะ เราไปดูในสไลด์ต่อไปนะคะ ในรูปนี้คุณครูก็จะมี ขนมใช่ไหมคะ ขนมปังนะคะ โดยกำหนดให้ขนมปังนะคะหนัก 4 ขีด เค้กหนักกว่าขนมปังอยู่ 7 ขีด ดังนั้นเค้กหนักเท่าไหร่คะ ถ้าขนมปังหนัก 4 เค้กหนักกว่า 7 เราก็นับเพิ่มใช่ไหมคะ ไปอีก 7 ใช่ไหมคะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 แสดงว่าน้ำหนักของเค้กหนักทั้งหมด 11 ขีดค่ะ เรามาดูต่อนะคะ คุกกี้เบากว่าเค้กอยู่ 5 ขีด นะคะ คุกกี้เบากว่าเค้กอยู่ 5 ขีด ถ้าขนมเค้กหนัก 11 ขีด แต่คุกกี้เบากว่า 5 ขีด เราก็เอา 11 ลบด้วย 5 ดังนั้นคุกกี้จึงมีค่าเท่ากับ 6 ขีด คำตอบของเราคือเค้กหนักที่สุดและขนมปังเบาที่สุดค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ เปรียบเทียบน้ำหนักและเติมคำตอบนะคะ โดยให้เราดูที่เข็มชี้น้ำหนักของเครื่องชั่งสปริงนะคะ แล้วก็โยงเส้นไปยังข้อความที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถพอดหน้าจอแล้วก็ เติมตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะลูกในสไลด์นี้นะคะ เราจะมาเติมคำตอบลงใน ช่องว่างกันนะคะ โดยดูจากเข็มชี้น้ำหนักนะคะของเครื่องชั่ง 3 เครื่องนี้นะคะ มะละกอนะคะหนักทั้งหมดเท่าไหร่คะ7 ขีด แตงโมหนักทั้งหมด 15 ขีด และแก้วมังกรหนักทั้งหมด 4 ขีด เราสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะมะละกอเบากว่าแตงโมอยู่เท่ากับ 15 ลบ 7 เท่ากับ 8 ขีดค่ะ แตงโมหนักกว่าแก้วมังกรอยู่เท่ากับ 15 ลบ 4 เท่ากับ 11 ขีด และแก้วมังกรเบากว่ามะละกออยู่7 ลบ 4 เท่ากับ 3 ขีด ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าแตงโมเนี่ยหนักที่สุดและแก้วมังกรเนี่ยเบาที่สุดค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่ง เป็นการเปรียบเทียบบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากันหรือหนักกว่าหรือเบากว่าอยู่เท่าไหร่ อาจจะมีหน่วยเป็นขีดได้นะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ ทีนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกัน